เราจะมาพูดถึงเรื่องของทำเลการค้าขาย ถึงคุณจะจัดฮวงจุ้ยให้ดีอย่างไรก็ตาม ถ้าไม่มีคนเดินทางผ่านเลย นั่นคือทำเลที่ไม่ดี
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมธนากร ตันอาวัชนการซินแสมังกรครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของทำเลการค้าขาย ทั้งๆที่สมัยนี้บางท่านไม่มีทำเลเลย ค้าขายในโซเชียล ค้าขายดีเหลือเกิน แต่ตำราโบราณยังต้องหมายถึงทำเลเหมือนกัน คุณจะอยู่ไหนก็แล้วแต่ อันดับแรกในวิชาฮวงจุ้ย กระแสของคนเป็นใหญ่มากครับ ถึงคุณจะจัดฮวงจุ้ยให้ดีอย่างไรก็ตาม ถ้าไม่มีคนเดินทางผ่านเลย แปลว่านั่นคือทำเลที่ไม่ดี ถึงจะซ้ายขวาหน้าหลังไว้ตำราเขียนไว้ว่ามีภูเขาหนุนข้างหน้าเป็นแม่น้ำแต่ค้าขายไม่ดี อะไรก็ตามที่เป็นถนนหนึ่ง ถนนที่เข้ามาหาเราแล้วไม่ตัน แปลว่าเป็นทำเลดี คำว่าไม่ตันคือเข้ามาแล้วเจอเราเจ้าเดียว หรือในหมู่เราคนเดียวแล้วออกกลับทางเดิม อันนี้ทำเลนี้ถ้าท่านจะไปเลือกร้านค้า อย่าเพิ่งเลือก อย่าเพิ่งตัดสินใจ เพราะกระแสมันอั้น เหมือนกับกระแสน้ำทั้งหลาย ถ้ามียิ่งซอยเยอะ ถนนนั้นมีซอยเยอะ แปลว่าคนเยอะ คนมาก แล้วต้องใกล้ คนเดินผ่านได้ ให้ผมเปรียบเทียบง่ายๆมีถนนผ่านหน้าบ้านเรา มีป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้ครับ แล้วหมู่บ้านในซอยอยู่ตรงนี้ คนเดินออกจากหมู่บ้านในซอย ต้องเดินมาป้ายรถเมล์ทางนี้ ฉะนั้นถ้าคุณไปเลือกทำเล คุณวางตรงนี้ลูกค้าเยอะ เพราะเขากลับเขาก็ต้องเดินกลับเข้าซอย แต่ถ้าคุณไปวางตรงนี้ล่ะ นี่คือทำเลที่ไม่มีกระแสคนเดิน ฉะนั้นทำเลบางทำเลไปดูตามห้างสรรพสินค้านะครับ ถ้าห้างสรรพสินค้าไม่มีคน แปลว่าทำเลตรงนั้นก็ไม่ดี เราไปอยู่ก็ขายไม่ได้เหมือนกัน ฉะนั้นเลือกใกล้ผู้คนสัญจรมากที่สุด ยิ่งใกล้ทางเดินเข้าห้าง ยิ่งดีมาก ใกล้ทางเดินสะพานลอยที่มาถึงเราเลย ดีมากไม่ต้องกลัวพุ่งชน เพราะร้านค้าต้องการความพุ่งชน นั่นคือการเลือกทำเลนี่ผมพูดง่ายๆอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในกฎเกณฑ์นั้น มีมากกว่านี้เช่นเราจะไปอยู่หนึ่งใกล้ตลาดคนที่จะผ่านตลาดต้องผ่านบ้านเราทำเลนี้จัดการใช้ได้แล้ว คนที่จะผ่านสโมสรในหมู่บ้านนี้ทั้งหมดเราก็จัดอยู่เพียงแต่เราหาจุดที่เหนี่ยวนำกระแสคน ผ่านบ้านเราให้ได้ แล้วเราจะมีความสุข ขอให้ทุกท่านนำความรู้นี้ไปขยายต่อ แล้วโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ